สำหรับใครที่จะเติมน้ำมันพรุ่งนี้ตีห้านะครับไปเติมที่ปตท.กับบางจากใครที่ใช้แก๊สโซฮอล์ทุกประเภท
ค่ะ
ราคาลดลงอีกหกสิบสตางค์ต่อลิตรนะครับยกเว้น อี แปดสิบห้า กับดีเซลที่ราคาเท่าเดิมซึ่งการที่ราคาน้ำมันถูกลงก็มีผลกับเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจเหมือนกันอันนี้เป็นคาดการณ์ของปีหน้า
ค่ะ
จี ดี พี ปีหน้าจะโตมากกว่าปีนี้เพราะว่าราคาน้ำมันตลาดโลกนั้นอยู่ในช่วงขาลงนะครับส่วน จี ดี พี ของไตรมาสสามที่ผ่านมาล่าสุดทางสภาพัฒน์บอกว่าเติบโตที่ร้อยละ ศูนย์จุดหก ก็ถือว่าปรับตัวดีขึ้นจากไตรมาสสองที่ขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดสี่ ส่วนปีหน้านั้นจะไปได้มากนะครับซึ่งได้รับผลดีจากการลงทุนภาครัฐที่เริ่มเห็นผลรวมถึงภาคเอกชนก็กลับมาลงทุนเพิ่มเติมครับ สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่าสภาพัฒน์รายงานตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสามของปีนี้นะครับขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดหก ดีขึ้นจากไตรมาสสองที่อยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดสี่ เป็นผลจากการใช้จ่ายครัวเรือนเพิ่มมากขึ้นตามความเชื่อมั่นและการใช้จ่ายภาครัฐและก็การลงทุนโดยรวมก็กลับมาขยายตัวทำให้เก้าเดือนแรกปีนี้เศรษฐกิจไทยหรือว่า จี ดี พี เติบโตที่ร้อยละ ศูนย์จุดสอง ทางเลขาธิการสภาพัฒน์บอกว่าแม้จะมีปัจจัยบวกจากการใช้จ่ายภาครัฐรวมถึงการบริโภคและการลงทุนที่เริ่มฟื้นตัวแต่ปัจจัยลบก็มีนะครับภาคการส่งออกปีนี้อยู่ที่ร้อยละศูนย์คือไม่โตเลย แล้วก็ยังมีการชะลอตัวของภาคเกษตรและการท่องเที่ยว ทำให้ภาพรวมณตอนนี้ก็คาดการณ์ว่า จี ดี พี ทั้งปีน่าจะโตที่ประมาณร้อยละหนึ่งเท่านั้นครับส่วนปีหน้า จี ดี พี จะขยายตัวที่ร้อยละ สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้า มีแรงขับเคลื่อนหลักจากภาคการส่งออกจากภาคการท่องเที่ยวจากการลงทุนของเอกชนรวมไปถึงการลงทุนสำคัญของภาครัฐและการกลับมาขยายตัวรวมถึงการจำหน่ายรถยนต์ในประเทศที่น่าจะดีขึ้นขณะที่ราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ลดลงก็ช่วยเพิ่มอำนาจซื้อในปีหน้าได้อย่างชัดเจน
ฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้นเนี่ย เหตุผลที่ปัจจัยที่จะสนับสนุนให้ในเรื่องของการขยายตัวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ก็คงจะมีอยู่ หลายประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งเรื่องของการส่งออกนะครับ ประการที่สองก็คือในเรื่องของการท่องเที่ยวและก็การลงทุนนะครับ ประการที่สามก็เป็นในเรื่องของมาตรการการใช้จ่ายของภาครัฐนะครับ แล้วก็ประการที่สี่ก็เป็นในเรื่องของ การลดลงของราคาน้ำมันในตลาดโลกนะครับ และส่วนสุดท้ายก็คือในเรื่องของการ การกลับมา ขยายตัวตามปกติ
สำหรับปัจจัยที่จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจช่วงปลายปีนี้นะครับก็มีทั้งการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนา สี่หมื่น ล้านบาทโครงการช่วยเหลือชาวสวนยางเพิ่มเติมรวมถึงการเร่งรัดจ่ายงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ให้ได้ตามเป้าตั้งแต่ต้นปีงบประมาณ โดยตัวเลขเบิกจ่ายในไตรมาสสุดท้ายของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สิ้นสุดเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาอยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบจุดแปด ต่ำกว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ร้อยละ ยี่สิบห้า ส่วนอัตราเบิกจ่ายรวมทั้งปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อยู่ที่ร้อยละ แปดสิบเก้า ก็ต่ำกว่าเป้าหมายการเบิกจ่ายที่ตั้งเอาไว้ร้อยละ เก้าสิบห้า ครับ มาดูการทำงานของกสทช.บ้างนะครับก็แจกคูปองดิจิตอลไปแล้วเนี่ยก็มีการรายงานในที่ประชุมเดี๋ยวกำลังจะแจกรอบที่สอง
ค่ะ
ในวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับแต่ว่าพื้นที่ไหนที่รอบสองไม่ได้รับแจกเนี่ยก็คาดว่าน่าจะแจกได้ครบภายในสิ้นเดือนธันวาคมนะครับขณะเดียวกันก็มีข้อร้องเรียนเกี่ยวกับการนำเสนอรายการของสี่ช่อง เป็นช่องการเมืองที่ออกอากาศทางดาวเทียมเนี่ยนะครับวันนี้ในที่ประชุมกสท.ยังไม่ได้ข้อสรุปเกี่ยวกับบทลงโทษเพราะว่าสั่งให้ทางคณะอนุกรรมการด้านผังรายการและเนื้อหาไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาคาดว่าน่าจะได้ข้อสรุปในสัปดาห์หน้าครับ นายสมบัติลีลาพตารักษาการรองเลขาธิการกสทช.บอกว่าในที่ประชุมวันนี้ได้หารือข้อร้องเรียนจากคณะทำงานติดตามสื่อของคสช.กรณีการออกอากาศรายการโทรทัศน์ดาวเทียมช่อง Peace ที วี ช่อง ยี่สิบสี่ ที วี ช่องฟ้าวันใหม่และช่องวันทีวี เพราะออกอากาศรายการที่มีเนื้อหาสาระกระทบต่อความมั่นคงของรัฐความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนกสท.ใช้เวลานานพอสมควรพิจารณาปัญหานี้เพราะกระทบต่อสิทธิเสรีภาพของสื่อจึงมอบหมายให้คณะอนุกรรมการเนื้อหาและผังรายการไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อพิจารณาว่าทั้งสี่ช่องที่ถูกร้องเรียนเข้าข่ายกระทำความผิดใดบ้างนะครับจะได้พิจารณาบทลงโทษช่องทีวีแต่ละช่องที่กระทำความผิดในแต่ละด้านคาดว่าน่าจะได้ข้อสรุปในการประชุมครั้งต่อไปก็คือ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน นอกจากนี้ก็มีการรายงานเกี่ยวกับคูปองทีวีดิจิตอลด้วยนะครับว่ามีประชาชนใช้สิทธิแลกซื้อแลกคูปองทีวีดิจิตอลแล้วกว่า หนึ่งล้านใบทั่วประเทศซึ่งตามแผน ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ กสทช.จะแจกคูปองดิจิตอลรอบ สอง เพิ่มเติมในอีก ยี่สิบเอ็ด จังหวัด กว่า หนึ่งล้านเจ็ดแสน ครัวเรือนจะแจกให้กับประชาชนในพื้นที่ที่โครงข่ายทีวีดิจิตอลครอบคลุมแล้วกว่าร้อยละแปดสิบ จำนวน หนึ่งร้อย อำเภอด้วยกันส่วนพื้นที่ไหนที่ยังไม่ได้แจกรอบสองนะครับก็จะทยอยแจกให้แล้วเสร็จภายในเดือนธันวาคมครับ
ส่วนในเรื่องของการจำนำข้าวนะวันนี้ไม่ได้พูดกันถึงเรื่องคดีโครงการรับจำนำข้าวแต่พูดกันถึงเรื่องของการล้างหนี้คือก็บอกว่าจะต้องล้างกันชั่วลูกชั่วหลานอะไปถึงรุ่นหลาน
ครับ เพราะว่ามันตั้งห้าแสนล้าน
ห้าแสนล้านประมาณสามสิบปีนะคะแนวทางในการที่จะมาเยียวยาเรื่องของการล้างหนี้การจำนำข้าวทางหนึ่งคือการออกพันธบัตรในการล้างหนี้หรือว่าออกบอนด์เนี่ยนะคะส่วนในเรื่องของการออกพันธบัตรก็มีหลายภาคส่วนเขาก็กังวลกันเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยแล้วก็ค่าเงินเนี่ยนะคะแต่ว่ายังไงก็ยังต้องออกอยู่ดีทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็มีการออกมาให้ความเชื่อมั่นนะคะว่าการออกพันธบัตรล้างหนี้จำนำข้าวไม่กระทบต่อสภาพคล่องแล้วก็อัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินรวมไปถึงมีการแนะให้ใช้มาตรการทางการคลังนะคะในการกระตุ้นเศรษฐกิจคาดว่าจะได้ผลนะคะจากการปรับลดดอกเบี้ยค่ะ
ยาวนาน ครับ
นายประสานไตรรัตน์วรกุลนะคะผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่าการออกพันธบัตรล้างโครงการรับจำนำข้าวควรกระจายอายุพันธบัตรเพื่อไม่ให้กระทบตลาดเงินและก็ระดับหนี้สาธารณะส่วนวงเงินพันธบัตรที่จะนำมาล้างหนี้นะคะไม่ว่าจะกระทรวงการคลังจะออกวงเงินเท่าไหร่เนี่ยทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็สามารถบริหารจัดการไม่ให้กระทบภาพรวมตลาดเงินรวมไปถึงอัตราเงินเฟ้อได้รวมไปถึงเสนอแนะด้วยนะคะว่าการจัดทำงบประมาณขาดดุลจากนี้ไปควรตั้งงบขาดดุลไม่เกินร้อยละสองต่อ จี ดี พี เพราะว่ามีภาระต้องคืนหนี้โครงการรับจำนำข้าวและในอนาคตก็คำนึงถึงการจัดเก็บรายได้ด้วยนะคะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยยอดจัดเก็บรายได้เทียบ จี พี เนี่ยยังต่ำอยู่ขณะที่รายจ่ายมีภาระด้านงบประจำเนี่ยสูงมาก มีเสียงคำชี้แจงจากทางผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะคุณประสานไตรรัตน์วรกุลค่ะ
ได้พูดหลายครั้งว่า ได้พูดเนื่องจากว่าตลาดการเงินของเราก็พัฒนาพอควรแล้วก็เชื่อมติดต่อกับต่างประเทศ เราก็น่าจะจัดในลักษณะที่ว่า มันไม่ไปกระทบเรื่องราคามากจนเกินไป ด้วยขนาดอย่างนี้เนี่ยน่าน่าจะพอจัดได้ ต้องตั้งประเด็นนั้นไว้ก่อนว่าจัดแล้วไม่กระทบราคาคือไม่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 แพงไปไปนี่มันก็มีนอกจากเรื่องราคาของเงินทุนแล้วเนี่ยก็จะต้องดูเสถียรภาพเศรษฐกิจด้วยตอบสั้นๆก็คือจัดการได้จะจัดการด้วย objective ที่ว่ามีเสถียรภาพเสถียรภาพในเชิงพวกสภาพคล่อง
นอกจากนี้นะคะก็มองว่าเศรษฐกิจไทยในไตรมาสสามเนี่ยเริ่มฟื้นตัวดังนั้นการฟื้นสู่ภาวะปกติเต็มศักยภาพเนี่ยก็ต้องใช้เวลามองปัจจัยขับเคลื่อนเศรษฐกิจหลักๆยังอยู่ที่นโยบายการคลังจากการเร่งรัดเบิกจ่ายงบประมาณให้รวดเร็วมากกว่าการลดอัตราดอกเบี้ยนะคะโดยควรรักษาพื้นที่ของอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ใช้ในกรณีที่จำเป็นจริงๆเมื่อนโยบายและมาตรการอื่นๆไม่สามารถใช้ได้ค่ะ
พักสักครู่นะกลับมาช่วงหน้าติดตามการตรวจข้าวที่สิงห์บุรีนะครับรวมไปถึงภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็ต้องระวังเรื่องของมรสุมระลอกที่สามกำลังจะเข้ามาแล้วนะครับสักครู่ครับ
ค่ะ